โอ้ย EURO ARTS EXHAUST ดึงทุกดอก ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ พอ รถเยอะ Ford Mustang นะครับ จากจุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST มีระบบวาล์วเปิดปิดนะครับ เงียบก็ได้ ดังก็ได้นะครับ คันนี้ เตรียมสูตรนี้คือเตรียมจูน stage สองได้เลยนะครับ ปิดวาล์ว off เนี่ยเงียบเข้าบ้านได้เลย ส่วนเปิดเนี่ย เสียงดังคำรามพร้อมซิ่งนะฮะ เสียงแบบรับหญิงได้เลย รับหญิงทองหล่อได้เลยนะครับ โอ้โหสนใจนะครับ Ford Mustang มาอาร์ทอซิ่งได้เลย ชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST เสียงซุปเปอร์คาร์ครับผมแบบมีวาล์วเปิดปิดได้ สูตรรับหญิงทองหล่อขอบคุณครับ เครื่องบิน
เครื่องบิน
ชุดสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ ดัด ซี เอ็น ซี นะฮะ มีระบบวาล์วเปิดปิดท่อด้วยนะฮะ รองรับการจูน stage สองนะครับ ถึงดาวไฟเลย Ford Mustang นะฮะ คันนี้เป็น diffuser เดิมนะฮะ เราแปลงให้เป็นท่อคู่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องของเสียงแล้วก็อัตราเร่งนะครับ เป็นยังไงนะครับ
โอ้ยแต่ตัวนี้ไฟมันเต็มตา
เฮ้ยตัวตัวตัวนี้ตัวใหม่แล้ว แม่งแรงด้วย ตัวใหม่แล้ว อยากดูว่าตัวเก่า